ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกับรายการ Maggie Channel เหมือนเคยนะครับ ก็ห่างหายกันไปเป็นปีเลยนะ อืม ผมก็กลับมาแล้วนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ DK นะครับผม ดับเบิล คิว อ่า แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเกมให้ดูนะครับ วันนี้จะมาขายรหัสครับผม ชื่ออาริโนรินะครับ เป็นตัวของเวฟนะครับผม เล่นมาหลายปีแล้วนะ อ่า เวฟเนี่ยจะเลิกเล่นเซิร์ฟ DK แล้วก็ไปเล่นเซิร์ฟ เอฟ บี กับผมนะครับ ก็มาดูกันหน่อยนะ อาริโนรินะครับ ไอ ดี ห้าห้าสามสี่สองห้าสอง นะครับ เลเวล หนึ่งร้อยสิบ แล้วนะครับ เป็นจอมทัพระดับ ห้า อ่า ข้อมูลก็ตามนี้เลย เอช พี ก็มีอยู่ ห้า ล้านนะครับ จี พี ก็ หนึ่งพันสามร้อย M point พันหนึ่งนะครับ แล้วก็ของในโกดังนะครับ มีปืนถาวรอยู่ ยี่สิบหก กระบอกนะครับ โดยที่ยังไม่รวมปืนเริ่มต้นนะครับผม ก็ตามนี้เลยนะ อ่า เผื่อใครดูไม่ทันดูอีกรอบหนึ่ง อืม แล้วก็มีบาเลตถาวรนะครับ เป็นบาเลตคริสต์มาสนะครับ อืม อาวุธรองนะครับ มีมีดทอง ห้าสิบสาม วันนะครับ มี เอ่อ หมัดนะครับ หมัดสอง สองอันเลย อืม อืม มีมีดคู่ถาวรนะ ระเบิดเป๊ปซี่ถาวร มีดดาบถาวร อ่า ระเบิดก็ถาวรนะ ส่วนชุดเซตเนี่ย ถาวรสามอันนะครับผม อันนี้เป็นถาวรเป็นอะไรนะ เอ่อ ชุดเซตแต่งงานเวลสิบนะครับ อ่า อันนี้เป็นของตอน xshot เอ่อ ปรับปรุงใหม่ครั้งใหญ่นะครับ อืม ก็ไปใส่เลือกใส่กันได้เลย อ่า มีสเปกาครับ มีกุญแจเฟียตำนาน แล้วก็มี เอ่อ ปีกเฟียนะครับ อืม นี่ มีช่อดอกไม้นะครับ เป็นร้อย เป็นสี่ร้อย อันนี้ก็มีเจมชิ้นหนึ่งนะครับ ก็ไปหากันเองนะ อีกห้าชิ้น มีกระสุนบาเลตนะ หกร้อยหกสิบนัด อ่า แล้วก็มีปีกถาวรนะ เออ มี มีแหวนแต่งงานนะ ก็ใครมาเล่นตัวนี้ปุ๊บแต่งงานต่อได้เลยนะครับผม นี่กุหลาบ มีโข่งนะครับ อืม แล้วก็มีวัสดุแร่นะครับ ก็ไปหลอมกันเอาเองนะ ใครมาต่อ อ่า สัตว์เลี้ยงก็มีอยู่แปดตัวนะครับ ที่ยังไม่ได้ฟัก อันนี้ก็เป็นอันโกบาเลโนนะ อันนี้เป็นโจรสลัดนะ แบ็คเบียด อ่า อันนี้แพนด้านะ อันนี้อะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ช่วงคริสต์มาส อันนี้กัปตันซึบาสะนะครับผม อืม อันนี้แมว อันนี้ผี อ่า ก็มี ปีศาจพาวเดอร์อยู่นะครับ มาดูสัตว์เลี้ยงบ้างดีกว่าครับผม เป็นอัศวินนะครับ ก็มี skill อยู่หก หกอันนะครับผม นี่ มี skill bug นะครับผม Power Miracle มี skill เพิ่มกระสุนหนึ่งนัดนะครับ มี skill กัน bomb มี skill สายฟ้า แล้วก็มี เอ่อ skill กับระเบิด แล้วก็ skill น้ำแข็งนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่า เกือบลืม กล่องจดหมายนะครับ มีอยู่ ไม่ได้รับอยู่ห้าสิบอันนะครับ นี่ โอ้ก็เยอะเหมือนกันนะที่มันไม่ได้รับ ก็ไปดูกันเอากันเอาเองนะครับผม ขายจริงนะครับ ขอคนเอาจริงๆนะ เอ่อ ตัวนี้ขายอยู่ที่ราคา ห้าร้อย บาทนะครับผม โอน โอนมาเป็น True นะครับผม เป็นบัตร True Money ห้าร้อย ก็ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวติดต่อที่เฟซผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ด้านล่างครับผม ทิ้งลิงก์ไว้ อ่า ยิ่ง ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีครับผม อ่า เยอะครับ เยอะ อืม ก็มี วี ไอ พี เป็นเลเวลห้านะครับ ใครสนใจก็มาซื้อต่อแล้วก็เล่นต่อได้ครับผม อ่า รหัสเปลี่ยนได้นะครับ รหัสตัวนี้เปลี่ยนได้ ก็ใครสนใจก็ติดต่อเฟซมาได้นะครับผม เดี๋ยวเร็วๆนี้เจอกันแน่นอนครับ เซิร์ฟ เอฟ บี เจอกันคลิปหน้าครับผม วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย